สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ วันก่อนนั้นแม่คำใสสายตรงมาหาแม่ดาเนาะ บอกว่าให้แม่ดารดน้ำดอกไม้อยู่หน้าร้าน ให้แน่เด้อ เพราะว่าอีกหลายวัน กว่าแม่คำใสจะได้มาเนาะ ก็เลยรดน้ำก่อน อันนี้ก็ต้นไม้ที่ FC ส่งมาที่แม่ดาปลูก ในกระถางนะ โอ้ยดึงไม่ขึ้นเลยต้นนี้ ลุงทำอะไรเนาะตอกตอกอยู่เนาะ นี่ดอกไม้แม่คำใส กำลังออกดอกเลยทีเดียว อ้าวมีหญ้าขึ้นเต็มแล้วนี่ ต้นนี้แห้งซะละ เอาน้ำใส่โอ่งมังกรไว้ก่อน
ถ้ามันออกได้ตรงเนี้ย
ทีนี้จะลองแล้วนะคะ
เอาลองไหลออกได้ไหม
มันเหลืออีกนู่นหลังครึ่งนึงแล้วนะลุง
พุงอ่ะมัน
ฮะ
พุงอ่ะ
มันจะออกได้เนี่ยมันออกไม่ได้เนี่ยถ้าตรงเนี้ยมันขมแมวได้แต่ตรงเนี้ยมันขมแมวไม่ได้รู้ไหม
นี่ ถ้าพี่นัทออกได้นะเพราะว่า
เนี่ย อกไหม
คลิปนี้ FC ถ้า
อกซ้ายไหลพึงแล้วพึงมาข้างหน้าเนี่ยอกมันก็จะยุบตัว
FC ขำอย่างฮาอย่างฮา
นั่นแหละอกก็ยุบเข้าเปล่า
แล้วตูดจะเขมวยังไงครับ
ทำตัวรีบๆ
ข้าวแมวตูด
พุงอ่ะเอาได้พุงเนี่ยเอา
เข้า
แต่ตูดเลยตูดไม่
ได้
ตูดมันข้าวแมวไม่ได้นะลุง
ได้เนี่ย ตูดไม่ได้ ไม่ได้แน่นอนตูดอ่ะ
อ๋อที่ท่านเมื่อกี้พี่บอกท่านออกได้ใช่ไหม
เอาใจช่วยเอาใจช่วย
พี่บอกพี่ออกได้
อันนี้เอาหินนี่ซื้อมาให้แล้วเนี่ย
ใช้ความใช้ความพยายาม
ไม่ได้ไม่ได้จริง ไม่ได้หรอกครับเพราะว่ามันต้องทุบ
เหรอ มันรีบไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ครับ ถ้าออกได้เมื่อกี้จะเรียกเข้ามาเลยพนันกัน
ตรงนี้
อ๋
เลย
สรุปนะคะไม่อ้วน
อ
ให้อนุมัติทำเหล็กเหมือนทำอันนั้นเหมือนที่ลุงบอกนะ
ครับ
แล้วก็ใส่เหล็กลวดเลยเพราะว่าแกบอกว่าคนเข้าออกได้โอ้ไม่ได้ไม่ได้แกบอกเหล็กดัดใช่ไหมนั่นแหละแกโทรมาด่วนเลยแก
ใส่เหล็กดัดใส่เหล็กดัด
อย่างแม่ดานี้แค่หลอดป่องเลยแล้วเนาะ
ตื่นนอนมาพอดี ตื่นนอนมาเข้าห้องน้ำเห็นคลิป
เห็นไหมพุทธวัฒน์ยังเหลือเยอะเลย
ทำเลยโอ้ป้าดาเนี่ย
ไม่ได้ครึ่งเนาะ
ไม่ต้องแล้วเลยป้าดาเนี่ย
ตาแล้วก็เลียนผ่านอะไรเนี่ย
กระโดดเหมือนนินจาก็ได้ป้าดาลองดูสิ
ตีลังกาออกไปยังได้เลยนี่
จริงค่ะตี
นั่น
ตรงประตูนะคะแก้ไขตรงประตูโอเคแล้วดูตรวจงานคนที่ติดไอ้เครื่องทำน้ำอุ่นที่เป็นยังไง
ลังกาไว้ยังได้เลย
ไฟดูดครับผม
ไปดู
ฮะ
เครื่องทำน้ำอุ่นทำเรียบร้อยนะคะทุกคน
ไม่ดูดหรอกมันจะตัดมันจะตัดมันจะตัดมีเบรกเกอร์อยู่
แต่ว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่ต้องใส่ก็คือห้องน้ำเนี่ยมันต้องมีพัดลมดูดอากาศ
นั่นยังไม่เสร็จเลยไปซื้อรางมาใหม่
ถึงแม้จะเปิดตรงนี้ก็ต้องมีพัดลมดูดอากาศออกไปมันจะได้แบบแบบเวลาเราเข้าห้องน้ำได้มีกลิ่นอะไรออกไปด้วยดูดออกไปนะคะ
ลุงจะเจาะอันนี้ทำอะไร
เวลาเราเข้าห้องน้ำ
จะได้ดูดกลิ่นออกไปด้วยใช่ไหม
ใส่ประตูใหม่บ่
มีกลิ่นออกไปด้วย
อ๋อ
ว่า
นี่นะคะรูนี้นะคะ
เราจะปรับปรุงให้มันเป็นห้องพัก
ความจริงมันก็กว้างจริงแหละ
เป็นห้องพักไม่อ้วนแล้วตอนนี้นะไม่อ้วนจะพักตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันต้องปิดหมดมิดชิดหมด
เนี่ย เพราะว่าออกได้เข้าออกได้สบายเลยนะเนาะพี่โก
ใครเข้าออกก็จะลำบากหน่อยเพราะแต่ก่อนมันจะเป็นห้องน้ำใช่ไหมมันก็อาจจะแบบว่าอะไรๆก็ได้ประมาณนี้แต่ทีนี้มันเป็นห้องพักที่ไม่อ้วนจะต้องมาพักแล้วก็ต้องทำให้มันปลอดภัย
เข้าออกได้สบายเลยเนี่ย
ทั้งจากงูจากคนด้วยจากสัตว์อะไรที่เรียกว่ามีพิษอะไรประมาณนี้ก็ต้องให้มันเรียบร้อย ต้องเครื่องทำน้ำอุ่นติดเหลือ พัดลมดูดอากาศ
แต่ก็นี่
แล้วก็หม้อเรียกหม้ออะไรนะ
ตู้คอน sumer
ตู้คอน sumer
ซุมเมอร์
คอน
ตู้คอน sumer ต้องเปลี่ยนเป็นหม้อที่ใหญ่ขึ้นเป็นตู้ที่ใหญ่ขึ้นนะ
แล้วตู้เล็ก
ลุงไปซื้อไปหรือไป
เอากี่ช่อง
ตู้นี้มันจะสำหรับ ปลั๊กไฟกับหลอดไฟไม่มีหลอดไฟ
อ๋อนี่ไงพี่ว่าผ่านไปสี่ทางพอดีเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อ
ไปไหน
พรุ่งนี้ผมจะไปซื้อพวกน็อตปิดนี่แหละ
อ๋อแต่พรุ่งนี้ลุงไม่อยู่นะพรุ่งนี้
ไม่อยู่อ๋อให้สูงขึ้นไปใช่ไหม
ไม่อยู่ครับ กี่โมงแล้วนี่
3 โมงแล้วครับ3 โมงกว่าแล้วครับ
3โมงกว่า
ฟังอยู่
เขาปิด
ถ้าไปตอนนี้ฟังอยู่
ฟรีหรือเปล่าอยู่
อ๋อนี่มันอยู่เฉยๆป่ะลุงวันนี้
ออกราคาไม่น่าจะหยุด
ไม่หยุดใช่ไหม
ชดเชยวันอาทิตย์
ไม่น่าจะหยุดครับ
จะได้ซื้อมาติดให้เรียบร้อยแล้วก็ไอ้ตรงข้างล่างประตูล่ะมันจะมีอะไรนะที่เขาปิดตรงพื้นประตูน่ะไม่ให้มีรูน่ะ
อ๋อ
ไม่คนก็ส่งมาให้ดู อยู่รูปอะแต่ว่าเราสั่งไปในเน็ตอะไรได้ไหม
ได้สั่งในนั่นก็ได้ใน
อ่า
Lazada ใน TikTok ก็ได้
อ่า
ไปหาเอาตัวนี้เขากันมดกันได้หมดแหละ
กันได้หมดอะ
มันเป็นฟองน้ำ
ส่วนข้างบนนี่ก็ใส่กระจกไป
ฟองน้ำที่ว่ามาสวมเนี่ย
ใส่อะไรก็ได้อะ ปิดให้มันแน่นไม่ใส่กระจกก็ใส่เป็นระแนงก็ได้นะมืด
สอดลงไปติดเลย
สั่งให้หน่อยสิคุณอนุวัฒน์ประตูของแม่ดาน่ะมันเป็นช่องโหว่
ข้างบนน่ะไม่ใส่กระจกใส่ระแนงก็ได้
ยิง
สองอัน
ตรงหัวประตูนะยิงชะล่าใส่ก็ได้ให้มันปิด
หัดสั่ง
ฮะ
รู
หัดสั่งเดี๋ยวมันจะได้เป็น มันจะได้ซื้อของเป็นไม่ใช่ถ้าไม่หัดมันจะไม่เป็นเลยเพราะอายุยังน้อย
ตัวนี้มีเหล็กดัด
ตัวนี้เหล็กดัด
เดี๋ยวจะว่าอายุน้อย
ตัวนี้เหล็กดัดมุ้งลวด
ทำอะไรไม่เป็นทำอะไรไม่เป็น
เหล็กดัดกับมุ้งลวด
มันต้องหัดมันต้องหัด
เพราะว่าเก็บเปลี่ยนไปแล้วก็เราบอกว่าถ้าตู้ตรงนี้ก็ใส่ดัดก็ได้
คือไม่อยากเป็นเป็นแล้วมันจะสั่งบ่อย
แต่
อ้าวนั่นแหละมันจะ
ถ้าตู้มันจะเข้าไปข้างใน
สั่ง
เอาอีกแล้ว
อย่างเงี้ย
สั่งเอาแต่
มาอีกแล้ว
เปตรงนี้
เพราะ
จากบอก
ใส่มุ้งลวด
จำเป็น
นาเดียสั่งบ่อยเอาไปมาเป็น
เหล็กดัดได้ โล่งด้วย
อีเบ้สั่งเลยทีนี้กลายเป็นอีเบ้ของใคร
ก็นั่นแหละ ถึงไม่อยากเป็น
แม่ดา
ตรงนี้เป็นห้องได้อยู่ห้องก็นอนเตียงได้
แม่ดา
เผื่อพี่อยากได้
ใช่ครับ
ร่มต้นไม้ใหญ่เย็นแล้วนะคะนี่ บ้านก็ร่มรื่นนะคะเพราะว่ามีต้นไม้ใหญ่บังแสงแดดเนาะ นี่มีต้นไม้ใหญ่บังแสงแดดร่มรื่นเลยนะคะ หญ้าตรงนี้ก็ไม่ได้เอาออกแล้วก็ดู สวยแล้วเนาะก็ยังเหลือฝั่งทางด้านในนะคะ เหลือฝั่งทางด้านใน นี่ล่มแล้วเดี๋ยวเราไปเอาเสียมมานะคะเอาฝั่งดังด้านในออกเนาะเพราะว่ามัน ร่มรื่นแล้วนะคะ ไม่มีแดดแล้วเนาะมันมีต้นไทรบังแล้ว ดอกบานชื่นแคระนะคะ จะหาเก็บดอกแห้งๆมัน เอาไปตากแดด ทำพันธุ์ต่อ สวยนะ สีเหลืองก็สวยนะนี่ อันนี้แห้งหมดแล้วนะคะ FC เอ้ย ดูสิ ไม่ได้รดน้ำเลยแห้งหมดเลย กรอบหมดแล้วนี่กำลังสวยเลยทีเดียว กำลังสวยกรอบหมดแล้ว น่าเสียดายจังเลย เนาะรากมันแห้ง สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ